เพราะว่าสอบถามกันมาทุกคลิปจริงๆครับ เกี่ยวกับการจัดสกิลไนท์ครินะฮะ ถึงแม้ว่าผมจะบอกไปในหลายๆครั้งว่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรยังไงกับมันมากนะครับ ตัวสกิล แต่ดูเหมือนคนที่เพิ่งเคยเล่นก็อยากจะให้แนะนำนะครับ ว่าเอ๊ะมันควรจะมีสกิลยังไงไนท์คริ เล่นแบบไหน ถึงจะได้ damage แรงถึงจะเจ๋งถึงจะเก่งสักที เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันครับ เดี๋ยวจะจัดไปด้วยแล้วก็ test ให้ดูไปด้วยนะฮะ ว่ามันเป็นยังไง ก่อนที่ผมจะรีสกิลให้ดูนะครับ ว่าแต่ละแบบเนี่ยควรจะอัพสกิลลงสกิลอะไรยังไงบ้างเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะรีสกิลใหม่ทั้งสามแบบแล้วลงให้ดูเลยนะฮะ เพราะว่าของเก่าก็ลงมั่วๆอัพมั่วๆประมาณหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะมาทดสอบ damage ให้ดูก่อน อันนี้คือเป็นเซตสกิลที่ผมจัดเอาไว้สำหรับล่าบอสนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะโดยละเอียดตอนที่อัพใหม่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยให้ดูตัวนี้ก่อนว่า ตัวเซตสกิลเนี่ยผมจะไม่ได้ใส่ Explosive Blade กับ Dark Flame Sword เอาไว้นะฮะ จะมาทดสอบหนึ่งนาทีกับบอสมายานะครับ ทดสอบครั้งแรกเป็นการทดสอบโดยไม่มีสกิลสองสกิลนี้นะฮะ Dark Flame Sword และ Explosive Blade นะครับนะฮะอันนี้คือการตีครั้งแรกนะครับ โดยไม่ใช้สกิล Explosive Blade และ Dark Flame Sword นะฮะ ที่ไม่ใช้เหตุผลหลักๆเลยคือใช้แล้วเนี่ย ตัว ดี พี เอส มันตกครับ ตัว Damage per second นะครับ มันตก มันก็เลยทำให้ Damage โดยรวมเนี่ยลดน้อยลงไปนะครับ อันนี้จะทดสอบโดยการไม่ได้กินใบธาตุนะฮะ ไม่ได้กินใบธาตุไม่ได้ใช้สัตว์เลี้ยง เอาแค่ตัวสกิลล้วนๆนะครับผมห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หนึ่งนาทีนะครับ damage รวมอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านนะ สองหกเก้าสี่ ครั้งที่สองนะฮะ จะทดสอบโดยใช้สกิล Explosive Blade และ Dark Flame Sword เข้ามาอยู่ในตัวสกิลนะครับ คือตัวสกิล Dark Flame เอ่อ ไม่ใช่ Dark Flame Explosive Blade เนี่ย มันเป็นตัว Burst Skill อยู่เหมือนกันนะ มันให้การโจมตีสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กระทืบลงไปทีหนึ่งเนี่ย ผมจะได้ damage ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านนะฮะ แต่เดี๋ยวลองมาดู damage โดยรวมตอนครบหนึ่งนาที หนึ่งนาทีนะครับ ได้ สองหกห้าหนึ่ง นะฮะ สองหกห้าหนึ่ง เอ็ม อาจจะเห็นว่า เอ๊ะ ก็แตกต่างไม่เยอะนี่ หลักๆแล้วเลยมันเป็นเพราะว่าผมไม่ได้กินใบธาตุไฟฮะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับผม คือระหว่างการกินใบธาตุกับไม่กินใบธาตุเนี่ย damage มันจะไม่นิ่งครับ damage มันแกว่งเยอะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไปมีผลเวลาทำการโจมตีด้วยนะฮะ ถ้าเราอยากได้ damage ในการตีบอสนิ่งๆ ก็แนะนำให้ buff ใบธาตุไฟไปครับ ใช้สอง skill นะฮะ เป็นการกินใบธาตุไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบหนึ่งนาทีเหมือนเดิมฮะเดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันครับ ระหว่างกินใบธาตุและไม่กินใบธาตุนะฮะเนี่ยถ้าจากตัวเลขจะเห็นว่ากินใบธาตุนี่ damage พุ่งแบบกว่าเดิมเยอะมากนะครับใกล้ครบนาทีแล้วนะครับ ห้าสิบเก้า หกสิบ โอเค ได้ สามพันเจ็ดสิบสี่ ล้านนะฮะ damage damage ครั้งที่สามนะครับ กินใบธาตุนะฮะ แล้วก็ใช้ skill Explosive Blade กับ Dark Flame Sword นะครับ และทดสอบครั้งที่สี่ เอาไอ้สอง skill นี้ออกเหมือนเดิมครับ อันนี้สกิลหลักๆที่ใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นตัว Magnum Break เป็นหลักนะครับผม ได้ สามพันสองร้อยสอง นะฮะ ทดสอบไปสี่แบบเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ายิ่ง buff น้อย ยิ่ง ดี พี เอส เยอะ ดี พี เอส เยอะก็จะทำให้ Total Damage เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมามากกว่าปกติ และข้อสำคัญเวลาตีบอสนะครับ เวลาตีบอสตีมอนข้อสำคัญสุดเลยคือ อย่าลืมกินใบธาตุไฟฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกสูตรหนึ่งเนาะคือต้องบอกว่าถ้าในระดับสุลต่านที่เขาสุดๆจริงๆเนี่ยแม้แต่สกิล Magnum Break เขาก็ไม่ใช้แล้วนะฮะ เพราะว่าธาตุไฟเขาจะสูงมากจนเขาแค่กินไอตัว buff ใบธาตุไฟอย่างเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องอาศัย damage จากตัว Magnum Break เลย แต่ของผมเนี่ยมันอาจจะยังสูงไม่พอนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองทดสอบดูฮะ ทดสอบโดยการเอา Weapon Blocking ออกก่อนนะฮะ อันแรกคือเอา Weapon Blocking ออกก่อนนะครับผม แต่ว่ายังใช้ตัว Magnum Break อยู่เหมือนเดิมนะ อันนี้คือเอา Weapon เอ่อ Weapon Blocking ออกไปแล้วนะครับ ดูว่ามันจะช่วยลดระยะเวลาในการใช้สกิล แล้ว damage มันจะได้เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งไหม อันนี้คือทดสอบเซตสกิลสำหรับการตีบอสอยู่นะครับ เอาไว้อ้างอิงเวลาตีบอสอย่างเดียวนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับบอทไม่ได้เกี่ยวกับ พี วี พี นะครับผม เดี๋ยวมาดู damage ที่หนึ่งนาทีอ่ะ ได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เป็น สามสามสามเก้า นะฮะ ข้อสรุปตอนนี้โดยเบื้องต้นก่อนนะครับ สกิลไหนก็ตามแต่ที่เป็นสกิล buff แล้วมันไม่ได้จำเป็นกับคุณนะฮะ หรือว่าการออกสกิลแม้แต่สกิล damage ก็ตามทีนะครับ ที่มันไม่ได้จำเป็นเนี่ย คุณเอาออกให้หมดฮะ ยิ่ง Knight Cri นะครับสำหรับ Knight Cri นะ ยิ่งคุณใช้สกิลน้อยเท่าไหร่นะครับ damage คุณมันจะยิ่งเยอะเท่านั้น เพราะว่า damage มันได้มาจากการฟันและติด cri ฮะ ไม่รู้อธิบายแบบนี้จะฟังแล้วงงกันหรือเปล่า แต่เอาง่ายๆว่า damage มันเกิดจากการที่คุณตีไวและตีติด cri นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ ใช้สกิล เยอะเกินไป มันกลายเป็นข้อเสียเปรียบมากกว่าข้อได้เปรียบครับ ส่วนทำไมผมถึงไม่ใช้ Sword Speed นะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นฮะสำหรับผมนะ เนื่องจาก Attack Speed ผมมัน ล้นไปแล้วครับ มันล้นไปแล้วฮะ มันจะแตะพันอยู่แล้วครับ ยิ่งมันรวม buff เวลาตีเวลาอะไรเนี่ยมัน นั่นแหละฮะ คือพูดง่ายๆมันมันล้นไปแล้วครับ ยิ่งไปกดนี่มันกลายเป็นเสียเวลาเปล่าๆนะฮะ เลยไม่ได้ใช้นะครับ ตัวไอ้ Sword Speed ทดสอบอันสุดท้ายนะครับ ก็คือ เอา Magnum Break ออกไปอีกหนึ่งสกิลครับ อ๋อเดี๋ยวก่อนสิ ก่อนจะสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการใช้ Magnum Break ผสมกับ Berserk แล้วเดี๋ยวอันสุดท้ายจะใช้ Berserk อย่างเดียวโดยไม่ใช้ Magnum Break อันนี้คือจะมี Magnum Break อยู่นะครับ แล้วก็ผสมกับสกิล Berserk ด้วย เดี๋ยวลองดูสกิลหนึ่งเออไม่ใช่สกิล damage หนึ่งนาที มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าไม่จัดเรียงสกิลเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะกดใช้สกิล Berserk ก่อน แล้วค่อยเป็น Magnum Break นะ แล้วเดี๋ยวพอมันหมดผลของ Berserk มันถึงจะใช้เป็น Magnum Break อีกทีหนึ่ง เนี่ยแล้วพอมันวนสกิลมาก็กด Berserk ต่อ ก็ได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีกครับ เป็น สามสี่สี่แปด นะฮะ ที่ผมไม่เปิดสัตว์เลี้ยงเพราะว่าอยากจะ test เรื่องสกิลล้วนๆ โดยไม่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัวแปรเรื่องสัตว์เลี้ยงเข้ามาเพิ่มเติมอีก ก็เลยตัดเรื่องสัตว์เลี้ยงทิ้งไปนะฮะ อันนี้คือใช้ Magnum Break ผสมกับ Berserk นะครับ และอันสุดท้ายคือเอาแค่ Berserk ครับ ตัดสกิล Magnum Break ออกไปอีกหนึ่งสกิล ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ damage ที่เกิดขึ้นจริงเนาะ เพราะว่า damage ที่เกิดขึ้นจริง บอสมันจะต้องมีการออกสกิล มีการขยับตัว เพราะฉะนั้น damage มันจะไม่ได้ตรงกับที่เราเห็นในนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่ทดสอบแบบนี้เพื่อจะทดสอบให้เห็นว่าคุณกดใช้สกิล คุณเรียงสกิลแบบไหน มันถึงจะให้ damage ที่มากที่สุด จะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกัน ส่วนทำไมถึงไม่ใช้สัตว์เลี้ยง เพราะเราไม่ได้จะทดสอบเรื่องสัตว์เลี้ยงฮะ เราจะทดสอบเรื่องสกิลครับ เอาตัวแปรเรื่องสกิลล้วนๆ เลยตัดเรื่องสัตว์เลี้ยงออกนะฮะ ยังไงใส่สัตว์เลี้ยง damage มันพุ่งกว่านี้อยู่แล้วครับนะฮะ แล้วเรื่องสัตว์เลี้ยงก็เคย เขาเรียกว่ายังไง เคยเปิดให้ดูไปแล้วว่าระหว่างเปิดสัตว์เลี้ยงใช้สัตว์เลี้ยงตัวไหน damage มากน้อยต่างกันยังไง อันนั้นคือเคยทำไปแล้วนะฮะ อันนี้เราจะมาคุยเรื่องไอตัวสกิลกันก่อนล้วนๆอ่ะเดี๋ยวขอทดสอบใหม่อีกทีครับ เมื่อกี้พอดีผมลืมปิดโหมดโจมตีของ บอสไปนะฮะ อันนี้จะเป็นการ buff แล้วกด Berserk เลยนะครับ จะไม่มีสกิล Magnum Break หรือสกิลโจมตีอื่นๆมาเกี่ยวข้องนะครับผม ได้สามสามศูนย์หนึ่งนะครับ ที่ถ้าดูแค่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับ ใช้สกิล ถ้าเอาเอ่อ damage สูงสุดเนี่ยก็คือ Magnum Break ผสม Berserk นะครับ จะได้ damage สูงสุดนะครับ แต่ว่าถ้าจะกดใช้ Berserk เนี่ย ใช้ Magnum Break ไปด้วยสำหรับตัวผมตอนนี้นะสำหรับคนที่ต้องบอกว่าคนที่เล่น Knight Cri และค่าไฟคุณยังไม่ได้ทะลุโลกมากๆนะครับ อยู่ range ระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังไม่ได้ทะลุเกิน สองร้อย เนี่ย คุณกด buff ธาตุคุณใช้สกิล Magnum Break ผสมกับสกิล Berserk ไม่ได้นับรวมเรื่องสัตว์เลี้ยงนะฮะ เราพูดถึงเรื่องสกิลอย่างเดียวนะครับ สามอย่างนี้ให้ damage สูงสุด สกิลอย่างอื่นที่เป็นสกิลโจมตีคุณไม่ต้องใช้นะฮะ มันเป็นการลด ดี พี เอส นะครับ